เดี๋ยวเราถ่ายกันคนละรูปพอเนาะ
เพราะว่าเนื้อเยอะมากแม่กลัวแม่ไม่ได้ออด
พอคุยกับแม่มา ใช่
on air
โอ้โห กูทำกุหลาบเนี่ยทำมาตั้งนานพอมึงเอาไอ้ทับทิมกรอบใส่ถ้วยแล้วใส่วุ้นคว่ำมาโอ้โหสวย
แม่น้อยใจ
อย่า
น้อยใจ
ไม่มึงแต่ปกติเราก็ถ่ายคนละรูปอยู่แล้วปะ
อ๋อเหรอ
ได้อะ Wanna Be On Top นะคะ เรายังอยู่ที่สมหวัง
วังยางนะฮะ
วังยางนะคะ เราจะถ่ายรูปที่ตรงนี้กันปกติเนี่ยที่เนี่ยทุกปีเขามีประกวดอะไรนะที่ได้
จ้า
ธิดาแฮว
เทพีสมหวัง
เทพีสมหวังก็คือเมื่อก่อนก็เรียกว่าธิดาแฮวนั่นแหละ
มันจะมาเป็นงานเทศกาลของที่นี่ชื่อว่าเทศกาลอาหารจานแห้วที่เขาแบบรวมอาหารอย่างที่เราทำเมื่อกี้เป็นอาหารต่างๆที่ทำจากแห้วอะไรเงี้ยมาแล้วเขาก็มีประกวดกัน
จากแฮว เทพีสมหวังซึ่งเป็นประกวดสาวสองอ้าวเอฟก็ต้องประกวดด้วยดิ
ผมเป็นผู้ชายครับ
โอเคหน้าเหมือนด้วยวันนี้คิ้วเข้มใช่ผู้ชายคิ้วเข้มใช่
โอ้ย ยืนดีก็แม่ ไปดูตายืนอีก
แล้วชนะตุขึ้นหัว
ซึ่งเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของที่เขาประกวดอะก็คือเขาจะใส่
ผมทรงแห
ผมทรงผมมาเป็นทร้งแห้ว
ว
ไปค่ะ Wanna Be On Top เทพีสมหวังค่ะไป ถ่ายรูปนะคะในคอนเซปต์เทพีสมหวังนะคะโดยใส่หมวกหัวแห้วนะคะหรือหัวลักษณะสมหวังนะคะดิฉันก็มีความมาดหมายว่าเฮ้ยมงอาจจะลงที่เรานะคะเราน่าจะเป็นเทพีสมหวังประจำปีนี้นะคะนั่นก็คือคอนเซปต์ในการถ่ายรูปครั้งนี้ว่าสมหวังนะคะ
มากเดินมาก่อนนำหน้ามากล้องยังไม่มาอีแบงค์ด่าพี่ก็ไปส่งสามอย่างแล้วอะ
ด่าอะไรบ้าง
มาถึงเปิดเลยค่ะเมื่อกี้เขายกมือขึ้นใช่ไหมแล้วเขาถือถาดแห้วไปใช่ไหมแล้วเขาถือเสร็จแล้วชุดเขาเป็นแดงๆนะกระโปรงเขาเหมือนกางเกงอันนี้กางเกงนักมวยอีแบงค์พูดว่าอุ้ยเหมือนนักมวยเลย
อืม อืม
แล้วก็เขาถ่ายเสร็จแล้วเขาก็ไปดูรูป
อืม
สวยมากอีพูดว่าเหมือนมนรักลูกทุ่งเลยแม่อีแบงค์พูดว่ามนรักลูกทิ้งอะเด็
อืม ลูก
ธิดานาเหี่ยว
พี่นาเหี่ยว
นาบ
นานาบี กากันนี่เขาเล่นกากันเลยนะ
เล่นกะแก่ค่ะ
กาแก่
แก่กันค่ะยาปราบศัตรูพืชเอาลาดได้เลยนะคะตรงนั้นนะคะ
แล้วเขาเนี่ยมาที่นี่เขากลายเป็นจังหวัดสุพรรณปีเลย
บุรี
สวยสับมาก
ใครบอกใครบอก
บอกตัวเองสิคะไม่มีบอกเลยใครจะบอกล่ะคะ
น่าสงสารจัง
ใส่แล้วไม่เหมือนธิดาสมหวังเลยอ่ะ
เหมือนอะไร
เหมือนคนสมัยก่อนที่เขาทำผมแบบนี้อ่ะ คนโบราณ เหมือนคน
อ้าวแม่
นั่ง
ฉันถ่ายหน้าแห้วเสร็จแล้วอีพวกหน้าไปถ่ายเร็ว
โอ้ยเอาเลยอ่ะ
โดนเลยอ่ แขนเลอะแต่ถ้าเป็นรายการอื่นนะโปรดิวเซอร์เขาเช็ดออกให้หมดเลยนะถ้าเกิดว่าแบบพิธีกรโดนแบบเนี้ย ที่นี่ก็คือเขาปล่อยไปอย่างนี้แหละเขาถามว่าไม่เช็ดหรอเขาถามอย่างเงี้ยเขาถามไปเรื่อยอ่ะ เฮ้ยมีคนมาตามแล้วคอนเซปต์ของดิฉันนะคะมาได้
เมื่อกี้มึงพูดคอนเซ็ปต์
เดี๋ยว
กูนึกว่ามึงนินทาคนกูเลยจะต้องมันเบาบ้าง
นินทาคนนั่นแหละ
บอกสิคอนเซ็ปต์มึงจะเสียงดังอ่ะ
มึงคิดถูกแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงค่ะย่องค่อยๆย่องเข้ามา
เลเวลนินทาคน
เทพีสมหวังที่นี่เขาสมหวังวังยาง
เนี่ยคอนเซ็ปต์
นี่คอนเซ็ปต์อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวลองดูงี้นะเทพีสมหวัง คือที่เนี่ยเขาสม <laughs> นี่คือเมาคนนี่น้ำเสียงเขาเมาคนเทพีสมหวังอันนี้คอนเซ็ปต์ เขาสมหวังที่วังยางแต่ว่าฉันจะสมหวังวังลี่ อันนี้คือแต่ว่าเมื่อกี้
มึงกูจะ ผ่าแดดมาเลยนะ
นึกว่ามีอะไร เป็นคนขี้เมืองกลาง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทำพิธีมอบมง
อ๋อทำพิธีมอบมงเหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงเราเหมือนหมากติดฟันมากกว่าแม่
เหมือนเอาน้ำลายมาลูบอ่ะถือว่าหาเห็บหาหมัดให้อย่างนั้นน่ะ
แห้วใหญ่จัง
แห้วลูกนี้ใหญ่เหรอพี่มิว
แป๊บนึงนะแล้วคงคอนเซปต์เนาะถ่ายเสร็จแล้วตะกร้าแห้วก็ยังต้องอยู่ยังต้องเก็บไว้
เดี๋ยวจะไม่สมตำแหน่งธิดาสมหวังแต่ถ้าหล่อนมาเปลี่ยนชื่อตำบลนะ
เป็น
ตำบลวังเวง
สมหวังนะวังเวง
บรรยากาศความคลึกครื้นเนี่ยเหมือนกับมีการประกวดเกิดขึ้นจริงๆกันเนี่ย
แม่ว่าหนู3คนถ้าประกวดใครจะชนะ
ใครได้แม่
แม่
อ้าว
มาไหมคะเดี๋ยวจะทำมงกุฎเอาไว้
หนูติดสัญญามิส ยูนิเวิร์สแม่
น้องมาเวทีธิดาแห้วไม่ได้ค่ะน้องติดคอมมิตธิดาอยู่ค่ะ
ติดธิดาใช่ค่ะ
ติดสัญญาเดี๋ยวแบบเดี๋ยว
เฮ้ย ด่าทางนู้นแม่
เดี๋ยวสปอนเซอร์ฟองแม่เดี๋ยวสปอนเซอร์ฟอง
อ่ะรู้ไหมนะนี่
เห็นหรอเห็นหน้าเหรอเนี่ยเห็นหน้าไหมเนี่ย
ล้มสูงเลยล้มสูงเลย
แม่เอาหัวเข้ามาแม่ไม่ต้องยืนให้มันตรงๆเราเอาหัว
ใช่ใช่อย่างนี้ได้
เห็นไหมหนูสวยกว่าอีกในรูปอ่ะ
โอ้ยอย่าให้ควักลูกขึ้นมาดูเชียวนะ แม่กินขาด
ค่ะในเมื่อวันนี้เจนนี่นะคะต้องมาเป็น
เมาหรือเปล่า
ไม่เมาไม่เมาอันนี้เสียงดัง
อ๋อเสียงดังอันนี้พูดดัง
ในเมื่อวันนี้เจนนี่นะคะต้องมาเป็นตัวแทนเทพีสมหวังนะคะและเจนนี่คิดว่าความสวยในระดับของเจนนี่เนี่ยมันจะต้องคว้ามงนี้ได้แน่นอนเลยนะคะเจนนี่ก็เลยจะใช้คอนเซปต์ wanna be ที่ว่าสมหวังสมมงค่ะ
มงต่อไปพร้อม
หล่อรับมงแล้วหรอมอบมงแล้วหรอลดจังเลยอ่ะ
แต่ทำไมเธอชอบมาแดดร้อนกันเลย
หนูไม่ได้ชอบแม่
มันกลางวันไงกลางคืนก็นั่นนะกลับไปหาผัว
ใช่ แล้วถ้าเดี๋ยวหนูมาตอนเที่ยงคืนอ่ะแม่ก็ใช้หนูไปงมแห้วอีก
แล้วอย่างนี้มาห้า ถ้าอย่างนี้มาห้าพัวสุพรรณไม่ได้แล้วเขาพัวสุพรรณออกงมแห้วเที่ยงคืน
ทำไม
เที่ยงคืนวังเวงวันนี้
คนสุพรรณเขาถ้าคนสุพรรณเขาจะมีเมียเขาจะมีเมียแบบไหน
คนสุพรรณนะถ้าจะมีเมียชอบเมียเนาะโก้งโกงเก่งเพราะว่าเวลางมแพ้มันต้อง
อ๋ออย่างงั้น
อ๋อ อ๋อ
เขาออกงมแพ้กลางคืนนี้เที่ยงคืนนี้เขาออกกันหมดแหละ
อ๋อ
คือว่าใครงมแห้วก็คือว่างมเก่งนี่คือว่าได้ผัวเลย
ไม่ ได้ใช่ใช่มากุ้งโขงอยู่
โอ้โห โอ้ ถ่ายรูปแล้วสุพรรณบุรีกลายเป็นสุพรรณพุดเดิ้ลเลย
ทำท่าอำลา
ทำท่าอำคนเถอะค่ะอย่าทำท่าอำลาค่ะทำท่าอำคนเถอะค่ะ
โชคดีที่ถ่ายสุพรรณถ้าเกิดว่าไปถ่ายนู้นน่ะลำพูนน่ะอำคนลำพูนเลยค่ะโชคดีไม่อำคนสุพรรณ
พี่อีกคนหนึ่งไปนั่น
พี่ป๋อมแป๋ม
เขายังอยู่เขายังอยู่ แต่ใช่เขาแก่เฉยๆเขาแบบเขาแก่แล้วก็เลยแบบเดินทางไม่ไหว
ยังโยไปทำอย่างอื่น
ตอนนี้คนนั้นเขาไปทำรายการทอล์กกะเทยแล้วเขาอยู่ใน
กระเทยอีก
ทอล์กกะเทยแม่
ทอก
ทอล์กแม่
แล้วนั่นจะใส่วิกแห้วเลยไปใส่วิกเถอะ
อันนั้นเป็นอยู่แล้วไม่ต้องใส่ Wanna Be On Top ค่ะคอนเซปต์ธิดานาแห้ว
จ้า ธิดานาแห้วธิดานาเฮีย
ที่
ฉันชนะถ้าคอนเซ็ปต์หลังฉันชนะถ้าคอนเซ็ปต์หลังอะแต่คอนเซ็ปต์แรกก็คือฉันให้พี่ที่สอนทำลูกชุบ
โอเค <laughs> สงสารเขาเขาอุตส่าห์กวนถั่ว
ได้
อันนี้โอ้ยลูกพี่กอฟ
รูปแรก
พี่กอฟเห็นไหมเขาเห็นฉันแบบชีเปลือยชนะปุ๊บเขามาสายตลกเลยเหรอ
เขา present แฮวเนี่
เขามาแบบ
ก็คือความคิดก็คืออีทรงผมเนี้ยขายสวยไม่น่าจะรอดต้องตลกไปเลยก็เลยเข้าประกวดด้วยชุดหางเครื่อง
ย ต่อไป
ต่อไปค่ะ
อุ้ยแต่ชุดอีสีชุดอีตุมมันสวยนะ
ดีนะใช่พอถ่ายออกมาแล้วดีเลยอ่ะ
อุ้ยแล้วอีสีผมแห้วกับหน้ามึงมันตัดกันด้วยอ่ะ
สีผมแห้ว
สีผมแห้ว
มึงดูกูดิมึงดูกู
ว้า ย ธิดานาแห้ว
แต่ว่าไม่ได้น้องสาวใส่ออกมาแล้วหัวเหมือนแห้วที่สุดนะเพราะมันมีน้ำม้าอยู่ข้างหน้า
เหมือนเป็นครอบ
หรอแม่
มันเหมือนเป็นครอบเนาะ
ดีนะชุดเชิ้ต inner เราได้เหมือนมาตามลาตำแหน่ง
หรอ แต่ฉันให้พี่กอฟนะมันตลกอ่ะเห็นแล้วหัวเราะอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ขับขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหร้อนจริงด้วยอ่ะ ไปดูค่ะอันนี้นะคะเราเปิดโหวตผ่านทาง
ใช่
Facebook Fanpage เทยเที่ยวไทย and Friends ค่ะ
หนูเหรอ
มา
ทรงผมมันรับกับใบหน้า
ทรงผมมารับกับหน้า
หรอหน้ากูดูแห้วมากเลยเหรอ
ทรง ตอนแรกหน้าดู เลยแล้วพอจากหน้าดูหน้ามาเลยดูแห้ว
แกในคอมเมนต์เขาเหมือนแบบคอมเมนต์นางงามเลยนะเขาบอกเจนนี่คือแบบเสื้อผ้าหน้าผมองค์รวมคือได้หมดอย่างนี้
แบบ feel รับมงแห้ว
แป๊บนึงเปิดโหวตกันวันไหนกูยังไม่รู้เรื่อง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะถึงแม้ว่า จะถ่ายด้วยคอนเซปต์แห้วนะคะแต่ว่าเทปนี้เจนนี่ไม่แห้วนะคะมงลงแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เทยเที่ยวไทย